โอ้ ไปเนาะ มันสายแล้ว โอ้ โอ้ เป็นหยังล่ะ กระสอบนี่แม่งเหรอ โอ้ย
อ้าย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว
เอ้ย ยังไงเนี่ย
เจ้าสิไปไส
โอ้ย อย่าห้าม สิไปนั่นน่ะ
เอ้า สิไปไส ไปบ่ได้
เป็นหยังคือสิไปบ่ได้อะนี่
เอ้า
สิมาห้ามกูอีหยังอะเนี่ย
เอ้า เจ้าไปบ่ได้ เบิ่งเจ้าแน่เนี่ย
เป็นหยังคือสิไปบ่ได้
ย่างแซซ้ายอยู่ ย่างแซศอกแซซ้าย เจ้าสิไปสู้เขาไหวได้จั่งใด ข่อยว่าให้เจ้าไป
แล้วฮู้ มึงฮู้ได้จั่งใดอะ ว่ากูสิไปตีมวย
เอ้า กะเบิ่งเจ้าแต่งตัวเนี่ยเปียง
โอ้ย บ่แม่น
บ่แม่นได้จั่งใด บ่หนี หนีไป ไปเข้าเฮือนเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อิหยัง
อย่ามาห้าม กูสิ มึงเบิ่งบ่เนี่ย ถือหยังเนี่ย มึงเบิ่งบ่เนี่ย
ฮะ
ฮะ
เจ้ามาเฮ็ดหยังล่ะ
กูสิไปเกี่ยวหญ้าให้งัว
สิไปเกี่ยวหญ้า
เออ
เอ้า
มึงมาห้ามหยังกู
เอาไป ไป อ้าย โอ้ งัวรอกินหญ้าอยู่ เจ้าคือบ่บอกข่อย
โอ้ กูละเงินมึงเนาะ
เอ้า ก็ข่อยบ่รู้เนาะ เบิ่งแน่แต่งโต ข่อยก็นึกว่าสิไปตีมวยนำเขา
เอ้า มึงสิมาห้ามกูจั่งใด กูสิไปเกี่ยวหญ้าให้งัวนี่ โอ้ ไปเนาะ มันสายแล้ว โอ้ โอ้ เป็นหยังล่ะ กระสอบนี่แม่งเหรอ โอ้ย